สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารวบรวมรายชื่อเกี่ยวกับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการแก้หนี้ของแบงก์ชาติ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสนใจเข้าร่วมโครงการแก้หนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนแก้หนี้ ซึ่งเป็นช่องทางแจ้งขอความช่วยเหลือการผ่อนชำระหนี้สำหรับสินเชื่อรายย่อยทุกประเภท และคลินิกแก้หนี้ ช่องทางช่วยเหลือลูกหนี้ เอ็น พี แอล บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล ประเภทไม่มีหลักประกัน หรือมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ ซึ่งเป็นช่องทางไกล่เกลี่ยบัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลทุกสถานะ รวมถึงสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ จะมีสถาบันการเงินไหนเข้าร่วมบ้างเรามาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยสำหรับรายชื่อสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการของแบงก์ชาติจะขึ้นอยู่ตามสไลด์นี้เลยนะคะซึ่งวันนี้จะพูดถึง สาม มาตรการ คือทางด่วนแก้หนี้ คลินิกแก้หนี้ และมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ โดยทางด่วนแก้หนี้นั้น สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือการผ่อนชำระหนี้สำหรับสินเชื่อรายย่อย และคลินิกแก้หนี้นั้นจะช่วยเหลือลูกหนี้ เอ็น พี แอล ประเภทบัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน ส่วนมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้จะช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ประเภทบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีคำพิพากษาและถูกบังคับคดีแล้ว รวมถึงสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ด้วยค่ะ โดยมาดูในส่วนของธนาคารพาณิชย์กันบ้างนะคะ สถาบันการเงินที่เข้าร่วมทางด่วนแก้หนี้ได้แก่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารเกียรตินาคินภัทร ซิตี้แบงก์ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ทหารไทยธนาชาติ หรือ ที ที บี ทิสโก้ ไทยเครดิตเพื่อรายย่อย ไทยพาณิชย์ เมกะสากลพาณิชย์ ยู โอ บี Land and House Standard Charter ธนาคารแห่งประเทศจีน ไอ ซี บี ซี บริษัทเครดิตฟองเซีย เอส เบ และบริษัทเงินทุนศรีสวัสดิ์ค่ะ มาดูในส่วนของ นอนแบงค์ ที่เข้าร่วมทางด่วนแก้หนี้นะคะ ได้แก่กรุงไทยธุรกิจลิสซิ่ง ควิกลิสซิ่ง เงินติดล้อ เงินเทอร์โบ G Capital J Fintech General Car Services เจ เอ็ม ที Network Services Summit Capital Leasing Citicorp Leasing ซี ไอ เอ็ม บี ไทยออโต้ แอสเซนต์นาโน โลตัสมันนี่เซอร์วิสเซส ไทยเอสแคปิตอล บัตรกรุงไทย บัตรกรุงศรีอยุธยา Promise ประเทศไทย Ford Smart Capital เมืองไทยแคปิตอล ราชธานีลีสซิ่ง ลีสซิ่งกสิกรไทย ศักดิ์สยามลีสซิ่ง สินมิตร อเมริกันเอ็กซ์เพรส อยุธยาแคปิตอลเซอร์วิสเซส อยุธยาแคปิตอลออโต้ลีส อามานะลีสซิ่ง อีออนธนสินทรัพย์ อีซี่บาย เอเชียเสริมกิจลีสซิ่ง เอส จี Capital เอส จี เอฟ Capital ไอ ที ที พี ไอรา แอนด์ ไอ โฟร์ เฮงลีสซิ่งแอนด์แคปิตอล ไฮเวย์ นครหลวงแคปิตอล และลีสซิ่ง ไอ ซี บี ซี ค่ะ ถัดมาเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่เข้าร่วมทางด่วนแก้หนี้ ได้แก่ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย บรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัย และบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ค่ะ และถัดมาเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ ได้แก่บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงศรีอยุธยา บริษัทบริหารสินทรัพย์เจ บริษัทบริหารสินทรัพย์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท บริษัทบริหารสินทรัพย์คอลเล็กเซียส บริษัทบริหารสินทรัพย์ชโย บริษัทบริหารสินทรัพย์ทวีทรัพย์ และบริษัทบริหารสินทรัพย์ฮาร์โมนิกจำกัด และถัดมามาดูรายชื่อสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้กันบ้างนะคะ สำหรับธนาคารได้แก่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ซิตี้แบงก์ ซี ไอ เอ็ม บี ทหารไทยธนชาต ทิสโก้ ไทยเครดิตเพื่อรายย่อย ไทยพาณิชย์ ยู โอ บี Land and House ธนาคารแห่งประเทศจีน และ ไอ ซี บี ซี ไทยค่ะ ถัดมาเป็นกลุ่มนอนแบงค์ที่เข้าร่วมคลินิกแก้หนี้ ได้แก่ G Capital J Fintech General Car Services Summit Capital Leasing Citicorp Leasing ประเทศไทย Lotus Money Services บัตรกรุงศรีอยุธยา Promise ประเทศไทย เมืองไทย Capital m c c a l e Group ศักดิ์สยาม Leasing อีออนธนาสินทรัพย์ Easy Buy เอเชียเสริมกิจ Leasing ไอ ที ที พี ไอราแอนด์ไอโฟร์ และนครหลวงแคปิตอลค่ะ ถัดมาเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ได้แก่ธนาคารออมสิน และสำหรับรายชื่อสถาบันการเงินที่เข้าร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ได้แก่ธนาคารกรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรีอยุธยา เกียรตินาคินภัทร ซิตี้แบงก์ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ทหารไทยธนชาติ ไทยพาณิชย์ และ ยู โอ บี ส่วนกลุ่มนอนแบงค์ที่เข้าร่วมโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ ได้แก่ General Car Services Citicorp Leasing ประเทศไทย Lotus Money Services บัตรกรุงศรีอยุธยา Promise ประเทศไทย เมืองไทยแคปิตอล ศักดิ์สยาม Leasing อยุธยา Capital Services อีออนธนสินทรัพย์ Easy Buy ไอ ที ที พี และ ไอ รา แอนด์ ไอ ฟู ค่ะ ถัดมาคือสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่เข้าร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล คือธนาคารออมสิน และสำหรับบริษัทบริหารสินทรัพย์ ได้แก่บริษัทบริหารสินทรัพย์คอลเล็กเซียส บริษัทบริหารสินทรัพย์ชโย บริษัทบริหารสินทรัพย์ทวีทรัพย์ และบริษัทบริหารสินทรัพย์ฮาร์โมนิกจำกัดค่ะ และถัดมามาดูสถาบันการเงินที่เข้าร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ประเภทสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์กันบ้างนะคะ ได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคารไทยพาณิชย์ สำหรับกลุ่มนอนแบงค์ได้แก่กรุงไทยธุรกิจลิสซิ่ง เงินติดล้อ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยออโต้ ลีสซิ่งกสิกรไทย อยุธยาแคปิตอลออโต้ลีส อีออนธนสินทรัพย์ เฮงลิสซิ่งแอนด์แคปิตอล ตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่ง และชยภาคค่ะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมโครงการแก้หนี้ของแบงก์ชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนแก้หนี้ คลินิกแก้หนี้ หรือมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ ที่เป็นทั้งหนี้ประเภทบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ สามารถติดต่อได้เลยตามรายชื่อสถาบันที่ได้แจ้งเอาไว้ หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสองหนึ่งสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เดบคลินิกบายแซม ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ